SkyDrive ครับที่เป็น eVTOL ซึ่งเราได้นำเสนอข่าวนี้ไปเมื่อปีที่แล้วครับ SkyDrive ตัวนี้เนี่ยตั้งเป้าจะให้มันเป็นแท็กซี่อากาศที่จะไปเปิดตัวในงาน World Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ โดยในตอนนี้ครับทาง SkyDrive เนี่ยก็กำลังเข้าไปจัดโชว์อยู่ในงาน Paris Air Show ครับผมซึ่งมีระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายนตอนนี้ครับ โดยมีการเปิดเผยความก้าวหน้า แล้วก็ข้อตกลงใหม่ๆในการผลิต SkyDrive ที่เป็น eVTOL ตัวนี้ครับผม เดิมทีครับตัว Air Taxi รุ่น เอส ดี ศูนย์ ห้า เนี่ยที่ได้มีการประกาศเปิดเผยสเปคมาก่อนหน้านี้เนี่ยข้อจำกัดคือมันสามารถรองรับผู้โดยสารได้แค่หนึ่งคนครับ บวกกับนักบินอีกหนึ่งคน แต่ SkyDrive eVTOL รุ่นใหม่ตัวนี้ที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นเนี่ยมันขยายขนาดขึ้นนะครับ โดยมิติของมันจะอยู่ที่ สิบสามคูณสิบสาม แล้วก็คูณ สาม เมตรเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มผู้โดยสารได้อีกหนึ่งที่นั่งรวมเป็นสองคนนะครับ บวกกับนักบินอีกก็กลายเป็นสามคนครับผม โดยคาดการณ์ว่ามันจะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับผม โดยการทำงานเนี่ยยังคงใช้มอเตอร์ สิบสอง ตัวครับผม ความเร็วสูงสุดจะทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม และก็สามารถที่จะบินได้ไกล สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ก็คือไกลกว่าเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ไอการบินได้แบบนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ถ้าเทียบกับ eVTOL รุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Autoflight Prosperity นะครับ หรือว่า Joby เอส โฟร์ ซึ่งพวก eVTOL เหล่านั้นเนี่ยมันสามารถบินได้ไกลมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ทาง SkyDrive เองรวมไปถึงอีกค่ายนะครับ ก็คือ Volocopter เนี่ยเขาก็บอกว่าด้วยประสิทธิภาพที่มันออกแบบมาได้แบบนี้จริงๆอ่ะมันเพียงพออยู่แล้ว ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแท็กซี่นะครับ ที่บินในเมืองที่มันมีการจราจรแออัดหรือเป็นแค่เพื่อใช้ในการเที่ยวชมเมืองในระยะสั้นๆนะครับ แน่นอนว่าความที่มันเบานะมันก็แลกมากับการที่มันบินได้สั้นลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ กลับมาที่เป้าหมายของทาง SkyDrive นะครับว่าภายในต้นปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยเขา ได้ลงนามร่วมมือนะครับกับทาง Suzuki Motor Corporation ก็คือ Suzuki ที่เรารู้จักนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเริ่มทำการผลิตนะครับ ซึ่งเขาได้มีการตกลงกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และมันจะเริ่มผลิตไปในต้นปีหน้า เพื่อจะทำให้ SkyDrive เนี่ยสามารถที่จะผลิต eVTOL ได้ทันนะครับในงาน World Expo ที่จะจัดที่โอซาก้าปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ครับสิ่งที่จะต้องเร่งมืออีกหนึ่งอย่างคือการเตรียมความพร้อมเรื่องของการตรวจสอบต่างๆ เพื่อให้ได้ใบสำคัญ ในการสมควรใบสำคัญสมควรเดินอากาศครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า Airworthiness Certification ครับผมให้ทันภายในงาน รวมไปถึงใบรับรองประเภทของยานพาหนะครับหรือว่า Type Certification ภายในปี สองพันยี่สิบหก ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มการผลิตแบบเต็มรูปแบบเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าครับผม แล้วก็แน่นอนครับเรื่องของใบอนุญาตใบรับรองต่างๆนี่ก็ต้องขอให้แบบหลากหลายที่สุดนะครับ ต่อจากนี้ก็มีแผนที่จะขอใบรับรองประเภทนะครับจาก Federal Aviation Administration ครับผมเพื่อที่จะสามารถเข้าไปขยายตลาดในสหรัฐอเมริกาได้ด้วยครับ ก็เป็นความก้าวหน้าที่เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ใน World Expo อีกไม่กี่ปีนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเราน่าจะได้เห็นนะถ้าเขาทำได้ตามแผนก็คือ SkyDrive เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแท็กซี่ครับเป็น Air Taxi เนี่ยบินรับส่งผู้โดยสารภายในงาน World Expo นั่นเองครับผม